ครับน้าพรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ ก็ออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ อยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ
ไปพูดไปพูดซื้อน้ำไปตา มาสาวเนอะสาวเนอะมาดีเดินได้นะ แม่ไปแม่ไปได้สาว สาวบางไป สาว
ก็วันนี้เราจะพาไปทำบุญไหว้พระขอพรนะครับ
นี่เราไปเกิดขึ้นหรอก
แต่ปวดขา
ไปเลย มาอีกกันอยู่
อีกกันยุบ
ครับน้าพรก็ไม่มีบรรยายนะครับ วันนี้น้าพรก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้เราจะพาเข้าไป ไหว้พระขอพรนะครับ ก็น้าพรไม่มีบรรยายนะครับ ก็จะพาชมวัดพาเที่ยววัดนะครับ
ก็กลับมาคุณพี่ก็จะเสียโอกาสเนาะเขาเรียกว่าเสียโอกาสนะคะการที่จะไป จุดเช็คอินประตูด้านหลวงพ่อช่อแฮไปก็ไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วพ้นประตูก็เห็นองค์พระธาตุช่อแฮแล้วนะคะ แล้วคุณพี่ก็จะพลาดโอกาส พลาดโอกาสในการเดินรอบนะเดินรอบพระอุโบสถแห่งนี้ก็จะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันเนาะค่ะ ค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่ร่วมทำบุญพระกฐินพระราชทานนะคะคุณพี่สามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดนะคะ ถ่ายรูปได้เลยนะ ไป ขึ้นไลน์ขึ้นเฟซนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์นะของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงค่ะ
เราต้องวนอะไรวนเราพูด
ก็เดี๋ยวเราก็จะ ไปไหว้พระธาตุนะครับ ขอพรนะครับ ก็วิดีโอนพร อาจจะไม่มีบรรยายนะครับนพรไม่มีความรู้เกี่ยวกับ วัดนะครับนพรก็จะมาทำบุญไหว้พระขอพรนะครับ ก็จะพาเที่ยวพาชมวัดนะครับ ก็วิดีโอนพรก็อาจจะอาจจะได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงคนหัวเราะนะครับ ก็เราก็จะพาเที่ยวพาทำบุญนะครับ
เดินทางสีเขียวเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมองค์พระธาตุนะครับ อ๋อ องค์พระธาตุค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินเวียนเทียนสามรอบนะครับ พาชมองค์พระธาตุ รอบๆองค์พระธาตุนะครับ ก็วันนี้น้าพรก็เดินอยู่คนเดียวนะครับ ก็แม่บ้านผมไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เราก็เดินอยู่คนเดียว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปขอพร หลวงพ่อทันใจแล้วครับ หรือพระเจ้าทันใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปขอพรขอพรนะครับ วันนี้ ก็วันนี้มาจังหวัดน่านก็มาไหว้พระขอพรนะครับ ทำบุญไหว้พระขอพร หลวงพ่อทันใจนะครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีครับ เย็นสบาย มีฝนตกมานิดนึงนะครับ ครับ เราก็ทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้นพรก็ไม่มีบรรยายนะครับ ก็วันนี้เราก็มาทำบุญ ไหว้พระขอพร อ่ามาเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้เรากำลังเดินลงบันไดนะครับ ไปรอรถ อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าสมาชิกที่มาด้วยกันก็รอเราอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงบันไดไปรอรถด้านล่างนะครับ ก็ทริปนี้นพรก็ไม่มีบรรยายนะครับนพรก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางวัดนะครับนพรก็จะพาชมพาเที่ยววัดนะครับ ก็ทริปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ฝากกดติดตามนพรด้วยนะครับ สวัสดีครับ